คุณยายทำอะไร คุณยายมณี อายุ 92 ปีแล้ว จำหยังได้บ่คุณยาย
โอ้ย
ฮะ
ได้บ่
จำได้บ่ ว่าผู้ใดนี่เว้านำอยู่นี่ ผู้ใดเว้านำ ฮะ ไผเว้านำฮู้บ่ ลูกสาวตัวนี้ ลูกสาวตัวนี้เว้านำนี่ เออ จั่งใด๋สิจำบ่ได้คุณยาย มื้อคืนได้ฝันหยังบ่มื้อคืน ฮะยาย
ฝันนะ
ฝันว่าจั่งใดยาย
บ่ได้ฝัน
โอ้ บ่ได้ฝัน บ่ฝันเลขฝันเบอร์นี่บ่
บ่
ว้าย เออ จั่งใด๋บ่ฝันเลขฝันเบอร์นี่ ให้เอฟซีแน่นี่ เอฟซีสิได้เบิ่ง สิได้ซื้อเลขถืกนำยายมณีแน่นี่ เออ บ่ฝันบ่เพิ่นนี่หยังเลยยาย อ่านหนังสือได้อยู่บ่นั่น อ่านหนังสือออกอยู่บ่ยาย ฮะ หนังสือไผล่ะตัวนั้น หนังสือไผส่งมา ของบ่าวมาดมั้ง ของน้องชาย หิวข้าวยัง จะเอาข้าวมาป้อน หิวข้าวยังยาย หิวยังข้าว คุณยายหิวข้าวหรือยัง จะได้เอามาป้อน หิวข้าวยัง หิวข้าวยัง มื้อนี้เลี้ยงงัวเด้อยาย เอางัวมาให้เลี้ยงเด้มื้อนี้ เอางัวมาให้ยายเลี้ยงเด้มื้อนี้ นู่นอีเสือพุ้น ยายเลี้ยงงัวเด้อ เลี้ยงงัวเด้มื้อนี้ต้องเลี้ยงงัวเด้ พุ้นงัวล่ามไว้กินหญ้าใกล้ๆยายนี่แหละ มันพอได้เล็มแหน่ หญ้านี่มันฮู้เล็ม มื้อแลงสิมาเกี่ยวหญ้าให้มัน อย่าลืมเอางัวกินน้ำเด้อยาย เออ <laughs> ยายสิเอางัวกินน้ำอยู่เด้อ มื้อนี้เด้อ ยายจะเอาวัวกินน้ำแล้ว นั่นแหละ ยายสิเอาวัวกินน้ำเด้อ ตื่นมาเมื่อคืนก็ว่าเยี่ยวใส่บ่อนเลยบ่ยาย เอ้ย ไปเยี่ยวใส่หม่องคนนอนติ เยี่ยวใส่มุ้งมิ่งเลย ยายนี่ก็ได้ ลืมหน้าลืมหลังไปแล้ว ยายมณี ลืมไปแล้ว ลืมไปแล้ว ฝันก็บ่ฝัน บ่ฮู้เลขฮู้เบอร์ให้ลูกให้หลานเลยยายนี่ จักจั่งใด เลขเบอร์ก็บ่จำบ่จื่อมาให้ลูกให้หลานแหน่ พอสิร่ำสิรวยแหน่ ซื้อเลขซื้อเบอร์นำเพิ่นแหน่ตั๊ว นี่เด้อยาย นี่เด้อยาย งัวยาย นี่ยาย ยายเอ้ย นี่งัว นี่งัว นี่แม่เสืออยู่นี่เด้อนี่ยาย <coughs> เสือเด้อนี่ เสือนี่ เสือ เสือ ยายต้องดูอีเสือนะวันนี้ยายนะ ดูวัวนะ ดูวัวนะยาย เพราะว่าจะไปขายลอตเตอรี่แล้ว สาวพิน อันต้มข้าวเสร็จยัง ต้มข้าวเสร็จหรือยัง สิได้เอามาป้อนยาย เดี๋ยวไปเบิ่งข้าวมาป้อนยายก่อนเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ให้ย่ามาภูผานี่เด้อจ้า เพื่อสิได้เบิ่งคลิปนำใหม่ๆ อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า